สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนมาเข้าครัวทำแกงผักขี้เหล็กเนื้อ ส่วนผสมของเราก็นี่เลยค่ะผักขี้เหล็กที่ต้มแล้วสักสองสามน้ำนะคะจะได้ไม่ขมจะใช้เนื้อย่างพี่น้องเนื้อย่างเนื้อย่าง โทษทีพี่น้องท่านไหนไม่กินเนื้อนะคะ บางไหนกินก็ไม่เป็นไรจะอร่อยมากเนื้อย่างหนึ่งถ้วยตวง เราก็จะมีหางกะทิหนึ่งถ้วยตวง หัวกะทิหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะใช้พริกแกงพริกแกงวันนี้เราไม่สะดวกเราเลยใช้พริกแกง หนึ่งขีดพี่น้อง กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะมีน้ำตาล ผงปรุงรส เกลือน้ำปลานะคะเรามาลงมือทำกันเลยพี่น้อง หัวกะทิลง เราเอาเนื้อย่างหั่นลงไปนะคะเนื้อย่างลงไป ย่าง เราก็จะตามด้วยหางกะทิลงไป ปรุงรสกันนะคะพี่น้องกะปิกะปิกะปิลงไป เพิ่มความนัว ผงปรุงรสลงไป น้ำตาลตาลลงไป เกลือ เออน้ำปลาพี่น้องโทษทีน้ำปลา ตอนนี้เราก็จะใส่ผักขี้เหล็กลงไปนะคะพี่น้อง เหล็กลงไปที่ต้มแล้วสองสามน้ำนะคะจะได้ไม่ขม แล้วเราใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่น้องเติมด้วยน้ำปลาร้าอร่อยนัว เสร็จแล้วเราราดหัวกะทิอีกครั้งนึงหัวกะทินะคะพี่น้อง จะได้มันนัว เสร็จแล้วค่ะเราปิ ปิดไฟเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงผักขี้เหล็กกันเสร็จแล้วเราลองมาชิมกันนะคะว่าแกงผักขี้เหล็กจะนัวจริงไหมพี่น้องมาลง ลงมือชิมกันว่าอร่อยไหมคะจะนัวไหมน้ำแกง ชอบมากๆค่ะของขมๆหวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง ผักขี้เหล็กเป็นยาระบายอย่างถ้าเราทำให้เรานอนหลับง่ายด้วย ยกเลยค่ะพี่น้อง บอกได้คำเดียวอร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์ค่ะพี่น้อง อย่าลืมเอาไปลองทำกินกันนะคะแกงผักขี้เหล็กเนื้อย่างพี่น้องท่านใดไม่ชอบกินเนื้อไม่กินเนื้อไม่ทานเนื้อ หมูย่างปลาย่างหมูสามชั้นก็อร่อยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคนมาใหม่ฝากกดติดตามนะคะเราเจอกันคลิปหน้าจากครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะคลิปนี้แค่นี้นะสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ